พระองค์ ซึ่งต่อมาปิ่นปักผมนี้ถูกแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ของคทายู่อี ทรงมีความเป็นเลิศในด้านมหาจริยา มีความประพฤติงดงาม มีพาหนะเป็นช้างเผือกหกงา สัญลักษณ์ของความอดทนเป็นเลิศที่จะโปรดสัตว์โดยไม่ย่อท้อ และทรงมียอดสูงสุดของเขาง้อไบในมณฑลเสฉวน เป็นเขตบำเพ็ญบารมี พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ เป็นผู้ทรงปฏิบัติปณิธาน10และช่วยนำโลกไปสู่การรู้แจ้ง และยังเห็นถึงพระพุทธเกษตรสุขาวดีของพระอมิตภะเจ้าอีกด้วย พระมหาโพธิสัตว์ต่างก็มีมหาปณิธานในการรื้อค้นสัตว์โลกให้พ้นจากกองทุกข์ เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน เมตตา และพระโพธิสัตว์ทั้งปวง ทรงเป็นผู้ยึดมั่นในอธิษฐานบารมีสี่ คือเป็นผู้ยึดมั่นอย่างยิ่งในสัจจะ เป็นผู้ยึดมั่นในธรรมจาคะ คือการสละทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน เป็นผู้ตั้งมั่นในความสงบจากกิเลส และเป็นผู้ตั้งมั่นในสภาวะธรรม
อาจารย์คะ ในเทศกาลกินเจเนี่ยเราจะเห็นรูปบูชาของพระกวนอิมอยู่ในทุกที่เลยนะคะ ทีนี้ประเพณีของการบูชาพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดขึ้นมายังไงคะ
ค่ะเรื่องราวตอนนี้เนี่ยคงจะมาจากเรื่องราวของไต่ซีเอียะนะคะซึ่งเป็นประธานก่อนที่จะมีพิธีการกินเจเนี่ยนะคะ ก็จะมีรูปของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยอยู่เหนือไต่ซีเอียะอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งประวัติของท่านเนี่ยคือเมื่อครั้งเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะเมื่อครั้งที่พุทธองค์ประทับอยู่ที่ เชตวันมหาวิหารนะคะแล้วก็ตอนนั้นพระอานนท์แยกออกมานั่งสมาธิอยู่ที่โคนไม้ ขณะที่นั่งสมาธิอยู่เนี่ย เทวดากึ่งเปรตก็ปรากฏนะคะซึ่งลักษณะของเทวดากึ่งเปรตก็คือเป็นเทวดานี่แหละเครื่องทรงของนักรบตัวสูงใหญ่หน้าตาน่ากลัวนะคะจะเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งผีก็ว่าได้นะคะลักษณะนั้นก็ปรากฏตัวแล้วก็
ค่ะ
บอกกับพระอานนท์ว่าพระอานนท์จะสิ้นชีวิตภายใน3วันแล้วก็จะกลายเป็นเปรตจะได้รับทุกข์ทรมานและอดอยาก พระอานนท์ก็ มาเรียกว่ารีบมากราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงมี เรียกว่าบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยก็คือเทศนาในเรื่องของเปรตพลี
ค่ะ
คือการทำบัตรพลีบูชาเทวดาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตนะคะอันนี้ก็เป็นที่มาของฝ่ายมหายาน ทีนี้ลักษณะของ เจ้าผีหรือไต่ซีเอียะเนี่ยนะจะเป็นลักษณะที่ดุร้ายแต่กิน จุมากเพราะว่ามีภูมิเปรตผสมอยู่ ทีนี้ ต้องมีรูปเจ้าแม่กวนอิมเพราะถือว่าไต่ซีเอียะนับถือเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
หรือพระกวนอิมนะคะ การนับถือของไต่ซีเอียะเนี่ยเพราะว่าอย่างเง็กเซียนฮ่องเต้บอกว่าไต่ซีเอียะเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับพระกวนอิม ดังนั้นเวลาปรากฏที่ไหนเนี่ยจะมีพระกวนอิมควบคุมอยู่ด้วยเพื่อจะได้ไม่กินมากเกินไป
ค่ะ
ผีก็จะไม่ดุร้ายเกินไป อันนี้คือการเข้ามาเกี่ยวข้องของพระกวนอิม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พระโพธิสัตว์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเทศกาลกินเจหรือเปล่าคะ
พระโพธิสัตว์เกี่ยวข้องกับเทศกาลกินเจไหมถ้าตามประวัตินะเกี่ยวข้องเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
แต่จากการศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยนะคะว่า คือจริงๆการกินเจมีมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นก็ว่าได้นะคะอันนี้ จะไม่เกี่ยวกับเทศกาลกินเจแต่เกี่ยวกับว่า พระจีนทุกวัดนะคะกินเจอยู่แล้วเพราะว่าในคำสอนของพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งก็คือพระกวนอิมนะคะคือในสมัยหนึ่งเนี่ยเกิดข้าวยากหมากแพงแล้วก็คือเรียกว่าผักก็ราคาแพงนะคือเนื่องจากหายากคนก็ฆ่าสัตว์ทีนี้การฆ่าสัตว์เนี่ยโหดร้ายทารุณ
ค่ะ
คือใช้แทงที่คอบ้างนะคะหรือว่าคือทุบตีบอบช้ำเลือดไหล พระโพธิสัตว์เป็นเรียกว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นพระผู้มีเมตตาอย่างสูงสุดคือเห็นก็มีความรู้สึกที่ทนไม่ได้นะคะ อย่างที่เคยมีเรื่องเล่าที่เราเคยได้ยินว่า พระโพธิสัตว์กวนอิมกำลังจะไปนิพพานหันมาเลี้ยวดูเนี่ยแมวน้อยกำลังถูกทำร้ายนะคะก็จะไปดีไม่ดีคือชะงักเพียงนิดเดียวก็คือติดอยู่ในโลกแล้วนี่คือความเปรียบนะคะ
ค่ะ
ด้วยความเมตตาจึงหันกลับมาแล้วก็เปล่งวาจาว่าหากสรรพสัตว์ยังไม่พ้นภัยตราบนั้นเรายังไม่ไปนิพพาน
ค่ะ
นะคะก็ด้วยประโยคนี้แหละค่ะจึงเป็นที่มาของการกินเจก็เพราะว่า พระคุณอิมก็คิดหาวิธี ว่านี่นะช่วงเวลาเนี่ยเอาละสัก9วัน10วันตอนแรกเอา9วัน10วัน เรามาเอาผักเนี่ยมาปรุงอาหารให้อร่อยแข่งกันนะแล้วก็เป็นเทศกาลแล้วก็กินเจไม่มีการกินเนื้อสัตว์ นะคะก็ นับแต่นั้นมานะคะก็ถ้านับถือพระกวนอิมก็จะ รับประทานผักนะคะแล้วก็จัดเป็นเทศกาล อันนั้นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าทางวัดเนี่ยก็จะคือถ้าเป็นวัดมหายานนับถือพระกวนอิมจะกินเจ
อาจารย์คะแล้วพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นนามธรรมหรือเปล่าคะจริงๆแล้วเป็นใคร แล้วมาเป็นพระโพธิสัตว์ได้ยังไงคะ
พระโพธิสัตว์ไม่ใช่นามธรรมนะคะ พระโพธิสัตว์จะมีอยู่สองในคือในที่หนึ่งอย่างที่เรารู้กันนะคะอย่างในเรื่องนิทานชาดกนั่นคือพระโพธิสัตว์นะคะคือการบำเพ็ญบารมีของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในแต่ละชาติให้ครบบารมีทั้ง10นะคะซึ่งได้กลายมาเป็นทศชาติ อย่างที่เราทราบกันอันนี้คือพระโพธิสัตว์